สบายดีพี่น้อง วันนี้มากินตำบักหุ่งเด้
<laughs> หยังวะ ขโมยซีนตลอดเลย <laughs> เอา สบายดีพี่น้องป้องปายเมิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง วันนี้มาพ้อกับบ่าวแอร์น้อยคือเก่าพี่น้อง ในช่องบ่าวแอร์น้อย channel พี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า บรรยากาศพี่น้อง เอา กล้องเฮาแนมเบิ่ง มาดกหญ้าพี่น้อง หญ้าเกิดหลาย หญ้าบีเอียด หญ้าหนวดปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ นาข้าวกำลังเขียวงาม นั่งอยู่เถียงตัวนี้ พักเที่ยงพี่น้อง มาพี้บาดนี่ กำลังสิตำพี่น้องมื้อนี้ เอ้ย ตำรวม ตำรวมพี่น้องนี่ เอาลง เอาลงพี่น้อง ลงเลย หมากหุ่ง แครอท ถั่วนี่เนาะ ซอยใส่ เอาแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย ยังกะซ่างอยู่ในนี่ ใส่ให้หมดเลย หัวหอย โอ้ หลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย หอมใส่นำนี่จักหน่อยหนึ่ง หอมเปรย์บ่ เอาให้หมด ใส่ให้หมดเลยพี่น้องเอ้ย บักเด่นใส่ เอาคักๆ โอ้ย เต็ม เต็มพอดี กินหมดบ่นี่ สามคนนี่
เบิด
หือ
เบิด
เบิดบ่
เบิด มันคือได้อิ่มหรือเปล่า
สบายดี มาพี่น้องมา วันนี้เรียบร้อยแล้วพุ่นน่ะ เอ้ย มีหมูอีก มีหมูทอดอีก มา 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 จวด มาเด้อ มาเด้อ อยู่ใกล้เด้อ มาใกล้ๆ นี่นะบ่าวนั่น แซ่บๆ นำกันพี่น้อง กับครอบครัวนี่แหละ มา มา บ่หลายพี่น้อง จวดเลย พุ่นน่ะ แซ่บๆ กินตำ กินตำ แซ่บเลยเนาะ มื้อนี้กินอยู่ไสมื้อนี้
อยู่เมืองนา
เมืองนาบ่
แม่น
แซ่บๆ คือเก่าพี่น้องกัน กินข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยง
พ่ออยู่ในไฮ่ ท่งไฮ่ท่งนาก็ได้ยินเสียงกันแบบ
อากาศยังวะ เย็นบ่
ໝູໃຫ້ມາ ຈົກໃຫ້ນະເຂົາ.
ຈົກເລີຍ ຕອນທີ່ຈະມາຢູ່ ເຂົ້າແລ້ວ.
ມາເດີ ໃຫ້ເຈົ້ານາ ມາກິນນ້ຳນຳກັນ.
ເຂົ້າທ່ຽງ ເຂົ້າທ່ຽງ ເຂົ້າທ່ຽງຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາແຊບໆ. ໂອ້ ລົມຫ່ວຍໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕຳມົ້ວຕຳລວມຢູ່ນາພີ້ລະ ຍາມທ່ຽງໆ ພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນຈາກດົກຫຍ້າ ຂະໜາດໜ້າດຳຍັງມີຫຍ້າພີ່ນ້ອງ ຜູ້ຊາຍໜ້າຫວານເນາະ. ມະລະນີ້ຂົມຄັກເລີຍ. ກິນບໍ່? ຜັກມັນຫຼາຍເກີນພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ປາແດກມາ ແຊບກວ່ານີ້. ແຊບໄໝ?
ແຊບ.
ເອົາເຂົ້າໃສ່.
ໂອ້ ດ້ານຫຼັງນ້ອງແດດຈັດ ແດດຫາກໍອອກ ຍາມໄປເປັນພູເຂົາເລີຍ. ຕໍ່ກັບແດດພໍດີ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ໝູນຕິວໆ ຍັງບາດ. ມັນຄືຍາວແທ້ບາດ. ແຊບເສີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ມີຜັກກະເສດເນາະ ໃບກະຖິນ ບໍ່ໄດ້ໄປເກັບມາຊ້ຳ.
ຈອງເລີຍ.
ກະຫຼ່ຳກອບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງ ຫົວຫອຍມັນໃສ່ກຸບໆ ພຸ້ນນະ ກັບສະໄບນາງ.
แม่ก็ปลูกอันนี้อีก
แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ
ไปไปปลูกอีก
อิ่มแล้วบ่
ลงไปล้างมือก่อน
ทอดหมู มันเป็นแคบหมูบ่ น้องอ้อยอิ่มแล้วพี่น้อง มะระขาวๆ มะระใส่กินกับก๋วยเตี๋ยวไก่น่ะ คือว่าปลาสองมื้อพี่น้อง อยากออก อยากออกเปื่อยๆ หัวหอย จะสงสัยพี่น้อง กินกันสามสี่คนพุ่น แต่บ่ได้ออกกล้องนำ นี่ยังเป็นบ่ นุ่มดีบ่ เส้นมันยาวโพด เดี๋ยว ผัดไปนำพร้อม ສີສັນແຮງຄັກ ຈວດຈາດເລີຍ. ເຈົ້າໝູ. ຍຳກຸດໆ. ບໍ່ຄັກທໍ່ຍຸບພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບກວ່າກັນ. ອ່ະ ຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຍັງຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ກິນຕໍ່ໄປເລື້ອຍໆເນາະ ຍັງຄລິບມັນຍາວໂພດເນາະ. ລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ມັກກະໄລ ຖືກໃຈກະແຊພີ່ນ້ອງເດີ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.